ครับเรามาต่อเฉลยนะครับข้อสอบ TME ปี ห้าหก ม.หนึ่ง ข้อที่สองต่อนะครับ โจทย์ให้มาว่านายกนึกจำนวนไว้สามจำนวน ก็คือสาม เจ็ด แล้วก็ x บวกสองนะครับ ส่วนนายขนึกจำนวนไว้สามจำนวนเช่นกันนะครับ ก็คือสาม y ลบสองแล้วก็เก้าโจทย์มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าจำนวนทุกจำนวนที่นายกนึก ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่นายขนึกด้วยนะครับ จงหาค่า y บวก x หรือ x บวก y เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีคิดนะครับเรามาดูกัน เนื่องจากนายกนึกเลขอยู่สามจำนวนก็คือสาม เจ็ด x บวกสองส่วนนายขก็คือสาม y ลบสองแล้วก็เก้านะครับ ซึ่งสามเนี่ยเหมือนกันแล้วนะครับ เราก็จับคู่หากันเลยนะครับ ส่วนเจ็ดกับเก้าเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เราก็ไม่โยงหากันเรามาโยงเจ็ดมีค่าตรงกับ y ลบสองส่วน x บวกสองก็เหลือจำนวนเดียวก็คือเก้านะครับ จากความสัมพันธ์นี้เราก็จะได้ว่า y ลบสองกับเจ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ เราก็แก้สมการหาค่า y นะครับ โดย y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดบวกสองมีค่าเท่ากับเก้านะครับ x บวกสองนะครับ ตรงกับเก้าก็คือมีค่าเท่ากัน x บวกสองเท่ากับเก้าหรือ x เดียวก็เท่ากับเก้าลบสองก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ด ดังนั้นข้อนี้โจทย์ถามหาว่า x บวก y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ x บวก y ก็เท่ากับเจ็ดบวกกับเก้ามีค่าเท่ากับสิบหกนะครับ ข้อสองตอบสิบหกครับ